สวัสดีค่ะพี่หนูนาพอดีตอนนี้หนูอยู่ม ห้า แล้วค่ะ เรียนแผนการเรียนวิทย์คณิตมา ตอนแรกหนูรู้สึกว่าสายการเรียนนี้เป็นสายการเรียนที่หนูชอบมากเลยค่ะ แต่ว่าพอหนูได้ลองมาเรียนจริงๆแล้วค่ะ หนูเพิ่งรู้ตัวเองว่าหนูอยากไปทางสายศิลป์มากกว่า แต่ปัญหาของหนูคือหนูยังลังเลอยู่อะค่ะ
Step แรกเลยโฟมี่โฟมี่ต้องหาตัวเองให้เจอ สิ่งที่โฟมี่คิดอะเป็นจริงหรือเปล่า step ที่สองต้องหาข้อมูล หาข้อมูลให้มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้กับมันให้เพิ่มขึ้น เพราะว่าอย่าลืมนะ เราต้องไปสู้กับเด็กสายศิลป์อีกเยอะเลยนะ step ที่สามต้องไปอยู่กับมันเนาะไปอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่าใช่นะ เพราะบางทีการที่เราคิดว่ามันใช่เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ถ้าเกิดเรารู้จักมันมากขึ้นน่ะ
แล้วหนูต้องทำยังไงเหรอคะ เราควรจะเข้าไปอยู่กับมันยังไงดี
ไปเวิร์กช็อปไหม หรือว่าไปค่ายต่างๆ ไปเรียนรู้งานจริงๆเลยว่าสิ่งที่เราจะไปเนี่ยจบมาทำงานแล้วเนี่ยเราชอบจริงๆไหม จะได้ไม่เสียใจที่หลังนะว่าเราเลือกทางผิดหรือเปล่า
คลิปด่านี้ปราศจากคำหยาบคาย แต่ทำขึ้นเพื่อเติมไฟ สร้างแรงบันดาลใจในการอ่านหนังสือ การติวเพื่อสอบเข้ามหาลัยเท่านั้น ไม่ต้องพาพ่อแม่ผู้ปกครองมานั่งฟังด้วย ไม่ต้องใช้วิจารณญาณในการฟัง
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโค้ชพี่หนูนาอีกแล้วนะคะ กับรายการพี่ขาด่าหนูหน่อย รายการที่จะมาช่วยเตือนสตินะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัย ถ้าใครไม่อยากพลาดคำแนะนำดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ของช่อง U Passion Group กันด้วย อย่าลืมกด follow Instagram ของ U Passion Online กันนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสามารถ direct ไอ จี เข้ามากันได้นะ วันนี้น้องๆจะมีปัญหาอะไรนั้นไปดูกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่หนูนา
ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อโฟมี่ค่ะ
อ่าน้องโฟมี่นะคะ น้องโฟมี่มีปัญหาอะไรเล่ามาให้พี่ฟังหน่อยลูก
ค่ะ พอดีตอนนี้หนูอยู่ม ห้า แล้วค่ะ เรียนแผนการเรียนวิทย์คณิตมา ตอนแรกหนูรู้สึกว่าสายการเรียนนี้เป็นสายการเรียนที่หนูชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนมต้นหนูได้มีโอกาสเรียนห้องเรียนพิเศษแผนการเรียนวิทย์คณิตด้วยค่ะ
อืมก็ดูโอเคนะลูกแล้วติดปัญหาอะไรเอ่ย
ค่ะ แต่ว่าพอหนูได้ลองมาเรียนจริงๆแล้วค่ะ หนูเพิ่งรู้ตัวเองว่าหนูอยากไปทางสายศิลป์มากกว่าค่ะ
อ่าไปทางสายศิลป์ก็คือไปไปแนวแนวไหนเอ่ย
ไปทางบริหารหรือนิเทศประมาณนี้ค่ะ
อ๋อไปทางบริหารนิเทศแล้วติดปัญหาอะไรคะเพราะว่าที่จริงแล้วการที่เรียนสายวิทย์คณิตเราก็สามารถต่อทางคณะทางสายศิลป์ก็ได้นะ
ค่ะ แต่ปัญหาของหนูคือหนูยังลังเลอยู่อะค่ะ หนูก็เลยลองไปคุยกับเพื่อนไปคุยกับครูแล้วค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้าง
เพื่อนก็บอกหนูค่ะว่าไม่เสียดายหรอกอุตส่าห์ตั้งใจเรียนมาจนถึงม ห้า แล้วปีหน้าก็จะจบแล้ว ครูก็
เสียดายใช่ไหมอืม
ว่าเสียดายหน่วยกิตวิทยาศาสตร์ที่อุตส่าห์เก็บมาทำไมถึงไม่ลองทนเรียนไปก่อนค่ะ
อืมแล้วเคยปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ไหมคะท่านว่ายังไงเอ่ย
หนูลองคุยกับคุณพ่อคุณแม่แบบเปิดใจแล้วค่ะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่บอกว่าการที่เราเรียนสายศิลป์นะคะ จบมาเรามีโอกาสที่จะหางานทำได้ ยากกว่าถ้าเกิดเราเรียนสายวิทย์คณิตนะคะทางเลือกเราก็จะเยอะกว่าค่ะ
เดี๋ยวเรามาช่วยโฟมี่แก้ไขปัญหากันดีกว่าเนาะอ่ะ step แรกเลยโฟมี่โฟมี่ต้องหาตัวเองให้เจอใครพูดอะไรอ่ะช่างเขาเราสนใจแค่ตัวเราแต่ทีเนี้ยโฟมี่ต้องหาตัวเองให้เจอก่อนว่าสิ่งที่โฟมี่คิดอะเป็นจริงหรือเปล่าเราไม่ชอบวิทยาศาสตร์จริงหรือเปล่าหรือว่าเราแค่ไม่ชอบครูผู้สอนไม่ชอบเนื้อหาไม่ชอบการสอนหรือว่าไม่ชอบเฉพาะบางบท get ไหมอ่ะเราที่จริงอ่ะเราอาจจะเรียนได้นะเราอาจจะเรียนได้แล้วเราอาจจะชอบก็ได้เหมือนตอนมต้นปะที่โฟมี่เรียนวิทย์คณิตมาถูกไหมแล้วเราก็ชอบด้วยถูกไหมอ่ะแต่พอขึ้นมปลายมันอาจจะเจอเนื้อหาที่ยากขึ้นแล้วเราก็เจอครูผู้สอนที่ยังไม่คลิกเราก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า get ไหมเราก็เลยอาจจะไม่ชอบอืมดังนั้นต้องหาตัวเองให้เจอว่าที่จริงแล้วเราไม่ชอบจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราแค่ไม่อยากเตรียมตัวสอบเยอะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
อืมแล้วก็เราลองดูว่าเอ่อบางคณะลูกมันไม่จำเป็นต้องใช้วิทย์ทุกตัวไม่จำเป็นต้องใช้ฟิสิกส์เคมีชีวะอย่างเช่นคณะเทคนิคการแพทย์ก็ไม่ใช้ฟิสิกส์อย่างกายภาพก็ไม่ใช้เคมีหรือเป็นคณะรองๆลงมาไหมถ้าเกิดเป็น food science เป็นวิทยาศาสตร์เราลองหาตัวเองให้เจอว่าเฮ้ยที่จริงแล้วอะเราไม่ชอบมันจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราหาตัวเองเจอแล้วว่าพี่หนูไม่ชอบจริงๆอะถ้าเกิดสมมติเราไม่อยากไปทาง way วิทยาศาสตร์เลยเนี่ยเราอยากทางสายศิลป์จริงๆอันนี้อาจจะต้องมาคุยกับพ่อแม่เนาะผู้ปกครองก่อนว่าว่าถ้าเกิดสมมติเราจะเปลี่ยนทางสายเนี้ยท่านว่ายังไงบ้างโฟมี่ต้องรู้ตัวจริงๆนะว่าเราไม่ชอบจริงๆแล้วเราอยากจะเปลี่ยนทางสายศิลป์จริงๆแล้วก็พยายามบอกท่านว่าทำไมเราถึงไปทางนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเราเรียนไม่ไหวหรือว่าเราจะเอาเป็นข้ออ้างในการเตรียมตัวสอบน้อยฮะ
<laughs> ไม่ใช่นะ
โอเค ถ้าเกิดสมมติเรารู้แล้วว่าเออเราชอบทางสายศิลป์นะเราไม่ชอบวิทย์อาจจะต้องลองเปิดใจคุยกับคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าไม่ว่าเราจะเรียนสายไหนอะลูกถ้าเราไม่พร้อมหรือว่าเราไม่ชอบหรือว่าเราเรียนไม่ไหวสุดท้ายแล้วอะเราก็จะไปต่อไม่ได้ทุกอาชีพทุกสายอะลูกหางานยากเหมือนกันหมด <laughs> โอเคไหมถ้าเกิดสมมติเราเราไปทางสายที่เราใช่เราชอบเนี่ยแล้วไปได้ดีอะพี่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงเราก็หางานได้โอเคไหม
โอเคค่ะ
step ที่สองนะโฟมี่โฟมี่ต้องหาข้อมูลโฟมี่ต้องดูว่าข้อมูลคณะที่เราจะไปอะลูกมีข้อมูลอะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้างใช้ผลงานอะไรต้องเข้าด้วยวิชาไหนอันนี้เราต้องไปหาข้อมูลนะถ้าเกิดสมมติเราอยากเข้านิเทศบริหารบัญชีอย่างที่เราบอกพี่เนาะอันเนี้ยเราก็ต้องไปดูว่าเขาใช้อะไรบ้างเขาใช้ผลงานอะไรนิเทศจะเป็นทางไหนคะถ้าเกิดเป็นทางภาพยนตร์เราอาจจะต้องไปดูว่ามีเวิร์กช็อปที่ไหนไหมอันนี้เราต้องไปเก็บผลงานหรือว่าทางบริหารบัญชีอันนี้ต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้คณิตศาสตร์เยอะเลยดังนั้นการที่เราเรียนวิทย์คณิตเนี่ยอาจจะเป็นการเสียเวลานิดนึง ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังต้องเรียนอยู่เราต้องเก็บฟิสิกส์เคมีชีวะอยู่อันนี้เราอาจจะเรียนแค่พอผ่านพอโอเคไหมเรียนแค่พอผ่านแต่ไม่ต้องไปโฟกัสกับมันก็ได้เรามาโฟกัสในวิชาที่ต้องใช้อย่างเช่นภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์หาข้อมูลให้มากขึ้นแล้วก็เรียนรู้กับมันให้เพิ่มขึ้นเพราะว่าอย่าลืมนะเราต้องไปสู้กับเด็กสายศิลป์อีกเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นศิลป์คำนวณศิลป์ภาษาโอเคไหมถ้าเกิดเราเลือกทางสายนี้แล้วเราต้องหาข้อมูลให้ดีแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม
ค่ะ
step ที่สามนะโฟมี่โฟมี่ต้องไปอยู่กับมันเนาะไปอยู่กับสิ่งที่เราคิดว่าใช่นะเพราะบางทีการที่เราคิดว่ามันใช่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ถ้าเกิดเรารู้จักมันมากขึ้นน่ะอืมดังนั้นโฟมี่ต้องไปอยู่กับมันเยอะๆถ้าเกิดโฟมี่อยากเข้าทางนิเทศบริหารบัญชีเราก็จะต้องไปคลุกคลีกับมัน
ได้ค่ะพี่แล้วหนูต้องทำยังไงเหรอคะเราควรจะเข้าไปอยู่กับมันยังไงดี
อ่ะ อืมอ่ะโฟเอ่อโฟมี่ก็เริ่มจากการที่ไปเวิร์กช็อปไหมหรือว่าไปค่ายต่างๆที่เกี่ยวกับนิเทศบริหารบัญชีอย่างเงี้ยลูกลองเข้าไปว่าเอ้ยที่จริงเราพี่ๆเขาเรียนอะไรกันบ้างจบมาทำงานอะไรแล้วต้องเจออะไรบ้างอย่างเช่นเวิร์กช็อปภาพยนตร์อย่างเงี้ยถ้าสมมติเราอยากเข้านิเทศเนาะอยากเข้าทางสายภาพยนตร์ไหมเราก็ลองไปดูว่าภาพยนตร์เขาทำอะไรบ้างเขาต้องเรียนรู้อะไรแล้วถ้าสมมติเราทำงานนั้นจริงๆอ่ะเราอยู่กับมันได้หรือเปล่าเนาะเราก็ต้องไปดูหรือว่าทางบัญชีบัญชีนี่ตัวเลขเยอะมากนะเรามีความละเอียดพอไหมถ้าเกิดไปทำบัญชีจริงๆเนี่ยเราจะสะเพร่าหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องลองไปดูว่าเราอ่ะอยู่กับมันได้หรือเปล่าอันนี้คือการคลุกคลีกับมันไปเรียนรู้งานจริงๆเลยว่าสิ่งที่เราจะไปเนี่ยจบมาทำงานแล้วเนี่ยเราชอบจริงๆไหมโอเคไหมเราจะได้เรียนรู้ตัวเองแล้วก็จะได้ไม่เสียใจที่หลังเนอะว่าเราเลือกทางผิดหรือเปล่าสรุปแล้วโฟมี่ลองทำสาม step ง่ายๆของพี่เนาะอย่าง step แรกคือการหาตัวเองให้เจอโฟมี่ต้องลองหาตัวเองว่าอะไรที่ใช่อะไรที่ไม่ใช่เราชอบหรือไม่ชอบอะไรเนาะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องไปทางไหนส่วน step ที่สองนะคะคือการหาข้อมูลถ้าเรารู้แล้วว่าเราจะไปทางไหนเราก็ต้องหาข้อมูลในทางนั้นให้เพียงพอเพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวให้ทันเนาะสำหรับการที่จะไปทางนั้นส่วน step ที่สามนะคะคือการอยู่กับมันเราต้องไปคลุกคลีกับมันอยู่กับมันให้มากพอเพื่อว่าเราจะได้ไม่คิดผิดว่าสิ่งที่เราคิดว่าใช่เนี่ยมันใช่จริงๆหรือเปล่าแล้วถ้าสมมุติว่าเราเจอว่ามันไม่ใช่เราจะได้ปรับเปลี่ยนทางทันเนาะโอเคไหม
โอเคค่ะหนูจะลองเอาไปทำตามดูนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ได้เลยโฟมี่แล้วโฟมี่เป็นยังไงมาบอกพี่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าน้องๆคนไหนมีปัญหาคิดไม่ตกแก้ไม่ออกบอกใครไม่ได้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะหรือว่าจะ direct ไอ จี ของ U Passion ออนไลน์มาก็ได้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ของช่อง U Passion Group กันด้วยส่วน อี พี หน้าจะมีปัญหาอะไรนั้นรอติดตามชมกันส่วน อี พี นี้พี่หนูนาขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย